เบิ่งกล้วย
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาดนัดครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตัวนี้ก็ตั้งอยู่คุ้มโนนแดง อ่าเส้นทางระหว่างปากคาดไป โซ่พิสัยแบบคาดรถไต่เนาะ
เออโซ่โซ่ปากคาด
ครับเปิดทุกวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อครับเปิดทุกวันเสาร์ครับตอนเช้าสวยๆมากก็ไหว้ครับตัวแรกข้างมันครับพอต่อยเล่าพี่น้อง เราได้คุ้ยเขาเอิ่นเขาหยังขึ้นนี่คือ
ตู้ โอ้ยเขาดินเขาลงดินนี่ฝากเขาแล้วนี่
ครับ
เขาขึ้นฟ้าทั่วงนนี่ <laughs>
<laughs> แม่ม่านบ่พอต่อยนี่
แม่มันอ่อนๆแนวน่ะ
อันเพิ่นบ่มีลูกมีเต้ามานำบ่
บ่
อ๋อเม็ด
ลูกมันคือเลย
เม็ดเศร้าพี่น้องกล้วยพื้นบ้านเฮาสมัยก่อนนะครับนี่
คนคนโบราณกล้วยโบราณ
เนาะกล้วยสมัยก่อนเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอันซุ่มใหญ่ๆมันเป็นแนวใดช่วยกล้วยอยู่บ่
ทุกย้อนเลยเดี๋ยวนี้ผมก็ทุกข์จนกล้วยใหญ่ๆเลยนี่
ซุ่มไปเฮ็ด บ่ข้างอยู่หั่น
ขายขาดที่ขาดขาดไปเลยแสนกว่าบาทปีนี้ผม
ปีนี้แล้วสบายตั้งแต่ปีใหม่มานี่บ่
แม่ปีไปมันนี่แสนกว่าแล้ว
โอ้เป็นในห้อยก็บ่ร่ำบ่รวยเด้อพี่น้องเอ้ยคือกันกับซื้อทองเนาะพ่อต้อยเนาะ
เออ
คือกันกับซื้อหุ้นเนาะ
โอ้ยลูกผมกับพิมพ์เวิร์มเลยเลยเว้ย
ครับตัวนี้แม่ม่านพี่น้องห้องไว้เท่าไหร่อะพ่อสอด
สิบสอง
เอ้ยพ่อต้อยนี่สิบสอง
เออ
โอ้ประมาณสามลูก
เออ
สองสามลูกเนาะนี่เนาะ
ตามลูกแล้ว
สิบสองพี่น้องนี่ซื้อไปเลี้ยงครับนี่
เออ
ไปดีกว่าเครื่องตัดหญ้าเลยเนาะ
เออให้มันกินยาไว้ละง่วงเฮ้ย
<laughs> เอานี่ตัวหนึงพันไป
เออ เออ
เทียนลอยนี่
อะ
ที่เขาเทียนลอยนี่
สิบสอง
สิบสอง
เอาตัวนั้นได้บัดนี้ตัวนั้นก็แม่นบ่
ตัวตัวนั้นตัวเถือก
ตัวนั้นตัวเทิก
ค่อยค่อยบันบานเฮาก็ได้ครับ
ตัวนั้นก็สามปี
เออสิบหก
ตัวนั้นสิบหกบักเทิกเนาะ
ครับ
โอ้ยเนาะ
แต่เก่า
กันผู้ใดแต่งงานช่วงนี้ได้เปรียบเลยเนาะ
โอ้ยจัดการจัดการ
<laughs> ครับบ่ต้องลงทุนในการหาอาหารอย่างไร
อ๋อ
เอาตัวได้อีกบัตรลืมบัตรแล้วบ่
บดไปเลยว่าน่ะ
แต่ระเบิดทั่วเจ้าบัดนี้
โทรศัพท์อยู่รถเราจำบ่ได้เอาเบอร์เก้าเบอร์เก้าไว้พอดะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผม เบอร์เก่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปเก่าๆพี่น้องครับยอดไปเบิ่งครับเอามันมันครับพ่อต้อยครับ
ครับผม
อยู่บ้านก็มีเด้เนาะ
มีง่วงก็มีข้อยก็มีครับ
กล้วยก็มีอ่าโอเคครับ
เออ
อ๋อ
เป็นแนว
กล้วยเนื้อก็มานำบ่ครับ
แม่นจ้ะ หาตัว
โอ้ก็ ทายพี่น้องมึงแล้วทายพี่น้องว่าอยากได้ไปใส่เสาลงหลุม เอาก็เปลี่ยนไปได้คือกันเด้ มันถูกเนาะทางนี้เขาเจ้าสิว่า ตัวเมียตัวตัวใดล่ะครับนี่
จ้ะ
ตัวเมียตัวใดอาจารย์นี่แม่นเบิดเลยบ่นี่ของอาจารย์นี่
จ้าซุมนั้นควายเนื้อ
โอ้นี่นี่ตัวเมีย
จ้า
ตัวนี้ทรงงามอยู่เด้อเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องท้องน้องขาว โอ้ปีกว่า ปีเครื่องในบ่อาจารย์นี่ เนาะร้อยสามสิบอยู่เด้อตัวนี้เนาะ เออพ่อเอาไปต่อยอดได้อยู่อาจารย์เนาะ ห้องไว้เท่าใดล่ะอาจารย์
สิบห้าจ้ะ
โอ้ตัวนี้สิบห้าเนาะ ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากได้เอาจังซี่ล่ะครับไปพัฒนาครับนี่เนาะ
จ้า
ว่าเอาควายเนื้อจังหน่อยสามตัว หนึ่งสองสาม
ค่ะ แล้วก็คุณ
แม่นเบิดตัวนั้นกับตัวเมียตัวแม่นบ่อาจารย์
แม่นจ้ะตัวนั้นตัวแม่
แปะเบิ่งตัวเมียจังหน่อยแปะถ้าพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยง ก็จะเอาเลาะหาซื้อกันอยู่ช่วงนี้ ตัวเมียนี่ลูกลูกสองลูกสาม ที่ท้องบ่ล่ะอาจารย์คือช่วง บ่เมียขี่มันตัวนี้เนาะ
บ่รู้ไหมคะมันเป็นควายฝูง
อืมตัวนี้ก็เมียเจ้าโอ้ยเมียสามสิบ ลูกสามลูกสี่เท่าใดล่ะอาจารย์นี่
เป็นห่วงอะไรบ่บ่รู้จักไอ้ฟัง
ทำไปปังบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ไอ้ปังตัวนี้เท่าไหร่ สิบหก
สิบหกพี่น้องตัวนี้ครับนี่ ตัวเมียสิบหกครับนี่เมียสามสิบซุ่มนี่ละบ่นี่ซุ่มบักเทือกซุ่มนี่ละ ถามทำไม สิบสามพี่น้อง ซุ่มเทือกตัวนี้สิบสามครับนี่ สำรวจราคาพี่น้องเบิ่งครับนี่ถ้าพี่น้องจะปล่อยเด้อ เบิ่งเอาพี่น้องนี่ ในห้อยมาห้องไว้เดี๋ยวสิบสามสิบสามสิบสี่ อ๋อเบอร์โทรจากนี้ศูนย์
ศูนย์เก้าสามสองเก้าหนึ่งห้าศูนย์แปดหกจ้ะ
ครับ ครับอ๋อโอเคกันมาครับอาจารย์ครับ
จ้า
พี่น้องเพิ่นมามาขายเองนำเด้อพี่น้องนี่ ขายไปเศร้าสองนั่นบ่บ่คิดสิเป็นในห้อยต่อบ่
เวนคือเอาเหรอครับ
โอ้บ่ เพิ่นปล่อยไปแล้วพี่น้องนี่เศร้าสองครับนี่สูงร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าครับนี่ สูงร้อยสามสิบหกกันบ่ครับ สูงร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบนี่ครับนี่ อ่าซื้อสองได้สามในราคาเท่าไหร่ก็ว่างั้น เศร้าสองพี่น้องผมดูครับนี่ สูงร้อยสามสิบหก ลูกตัวเมียแม่ก็มีทอง เศร้าสองพี่น้องครับนี่พี่น้องเพิ่นมาขายเองครับ พี่น้องต้องศึกษาราคาก็เด้อครับเด้อพี่น้องจะมาขายนะครับ สำรวจราคาพี่น้องมึงครับ ของ ของพ่อซ่านมีอยู่บ่ กล้วยจะมีอยู่บ่
บ่มีหยังเลยวันนี้ขายหัวหน้าใหญ่เบิดล่ะ
บ่ของ บ่ มีอยู่บ่ของพ่อแหล่
ว่าตะเลิกว่ะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่เพิ่นสวนเขาเพิ่นบ่นี่
บ่ล่ะเพิ่นส้มกัน
โอ้ โอ้ต่อรองราคากันนี่บ่หรือว่าซื้อขายกัน
เนาะนางเนาะปันฮ้อเนาะ
โอ้ โอ้
ที่พอให้พันหาเพิ่นเขาจะได้สองพันเนี่ยเดี๋ยวเอาทอทุนเมื่อ
กำลังต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องครับ
จักลูกจักเต่านอนรับในรถหรือว่าโอ้ยซอยลูกนะ
ไม่ได้ พันห้า
ต่อรองกันอยู่
บ่เพิ่นบ่ได้มัดทุน
บ่ทุน
มันตีนเนี่ย
อ่าสวัสดีครับพ่อนะ
ครับครับสวัสดีครับของเจ้าอยู่ทางไหนนะของเจ้า
บ่มีครับ
ของผู้ใดแน่สินี่
มีแต่ของพ่อใหญ่จันทร์นี่ล่ะ
ว่าตู้จันเจ้าปล่อยเท่าไหร่ครบนั่น
เอาครับตัวนี้
สามตัว
อันของผู้ใดสั่นนั่นเลอะ
นั่นเพิ่นกำลังต่อกันอยู่
โอ้กำลังต่อกันอยู่แต่ของเจ้าตัวใดก็ ตัวนี้บ่
ครับตัวน้อย
ตัว
ผมมันสามตัวของผมมันได้สามสิบสามสามตัว
ตัวตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวละหมื่นเอ็ดครับในสองตัวนี่
โอ้เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อผมมึงกัน ตัวละสิบเอ็ดพี่น้อง เม็ดเช้า กล้วยปีกว่าตัวคู่นั่นนี่เนาะ อ่าถ้าพี่น้องจะปล่อยครับนี่สิบเอ็ดตำนี่แหละได้ห้อยเอามามาห้องไว้เด้อครับนี่
เออห้องห้อง
แต่ว่าเป็นน้ำพี่น้องอาจจะบ่ถึงเนาะ
เออ
ตัวนี้ก็สิบเอ็ด ไม่ห้อยอย่างก่อนไม่ห้อยจันมาที ตัวนี้ก็สิบเอ็ดพี่น้องนี่ สิบเอ็ด ใส่อีกบาทอีกตั้งแต่เบิ่งทั้งผลไป ต่อรองราคากันได้แล้วว่าฉันเพิ่นว่า
เวลามาคือ
เติบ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  นี่บ่สองตัวนี่บ่ครับ ตัวนี้ว่าเถอะ นี่ตัวผู้บ่ของเจ้า ตัวผู้ตัวนี้เท่าไหร่ก็สิบเอ็ดคือกันบ่
เดี๋ยวกัน
สิบเอ็ดพี่น้องนี่
ตัวอะไร
ครับนี่ สิบเอ็ดครับเมื่อเราบ่
เออมันละมีสามตัว
อ่าเบอร์โทรศัพท์ห้อยจันทร์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ยังวะไปจำไว้เดี๋ยวหาเบอร์โทรก่อนเดี๋ยว
<laughs> บ่จื้อกันนี่ลังเทียนเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวใจเย็นๆนะ
ครับ
นี่เบอร์โทรอยู่
บรรยากาศซื้อขายกันพี่น้องเอ้ย
มาซื้อเด้อ
ครับ ตลาดที่น้อยครับส่วนใหญ่หลักจะเป็นเสียเด่นเนาะมาซื้อเนาะ
เออ
เสียเด่นมาซื้อเขาเคียงพี่น้อง
เบอร์โทรเราอยู่
แต่มีพี่น้องมาซื้อไปเลี้ยงแหน่ส่วนหนึ่งครับ
แจกเบอร์โทรก่อนเด้อ
เออ รีบมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นะครับอ๋อ
เนี่ย ในห้อยในห้อย
กาญจนาทุ่งรุ่ง
โอแม่บ้านบ่ที่จันจนา
เออ
ศูนย์เก้าเจ็ดสองสองแปดหกสี่หนึ่งสี่ในห้อยทางไหนครับนี่
เยอะบ้านพันนาดีครับ
บ้านคำนาดีเนาะครับเนาะ
เออ
เอามันหวานครับในห้อยจันทร์ครับ มาในห้อยเสียดพี่น้องครับเพิ่นเองว่างัวเมียมาตัวหนึ่งครับ
เก้าไปไป
เก้าขวบพี่น้อง
หกห้าร้อยครับ
เก้าหกเก้าหกเก้าเจ็ดเนาะ เบอร์โทรศัพท์ถ้าพี่น้องอยากได้
เก้าสาม
ครับ
สี่หกแปด
ครับ
หนึ่งสี่เก้าศูนย์
ครับในห้อยทางบ้านนี้เนาะบ้าน
ทางเบิ้ลโพนแก้วครับ
บ้านคนเกี่ยวเนาะ
แมน
ร้านเจ้าคือยังไงเนาะ
ลูกสาวครับ
เออ <laughs> โอเคครับมาเบิ่งของในห้อยเบิดเราพี่น้องเราได้มาสองตัวมื้อนี้
ครับ
ตัวนี้ ตัวเมียสูงร้อยสามสิบ
ครับประมาณนี้ครับ
นะประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะเนาะ เบิดเนาะ ตัวเมียมีท้องบ่ล่ะนี่หรือเพิ่นเป็นสัตว์อยู่บ่มีท้องว่างเนาะตัวนี้ปล่อยปล่อยตัวใดปล่อยเสียเดือนเราหั่น
ว่าให้ เสียเป็นหมื่นหนึ่งครับ
สิบหนึ่ง
ครับ
โอ้ยเพื่อสิบหนึ่งพี่น้องร้อยสามสิบบวกครับนี่ เอาตัวนี้ตัวนี้ยังยังบ่มีหัวเนาะ
ครับ
เก้าสามเนาะนี่ห้องไว้เนาะ เก้าสามพี่น้องผู้ใดสิปล่อยครับอยู่บ้าน
ขายห้องเก้าหา
โอ้ห้องเศร้าหามองจะเอาเศร้าเศร้าสาม เอาถ้าพี่น้องอยากไปคุ้มฝูงเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์แปดหก สามศูนย์สาม สองสี่ โอ้ยบ่แมนบ่แมนทำไม ศูนย์แปดสี่
ครับ
เจ็ดสองหก
ครับ
สามสี่เจ็ดเก้า
ครับ ถ้าผู้ใดจะขนวัวขนควาย
ครับ
กับเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
แม่นบ่ ขนให้
เบอร์นี้นะ
ออมแอมบ่หรือว่าไก่อยู่ออมแอม
ไก่บ่บ่
ไก่บ่ไป
แมน
เออ
ยากเบียก
แม่นงานเวียกหลายงานกรีดยางเนาะครับเนาะ
สุขภาพบ่ดีช่วงนี้ไข่สองมือละ
ครับเอาผมคลิปนี้ก็กับได้ให้เบิร์ดผมลาไปจากไปก่อนครับพอกันไว้คลิปหน้าครับสวัสดีครับ